ฮัลโหลสวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้พี่ก็ มาให้ตามคำขอนะคะ มีหลายๆคนบอกว่า หลังจากผ่าตัดแล้วเป็นไงบ้าง เจ็บไหม แล้วปากเป็นยังไง จริงๆตอนแรกก็จะเอารูปลงไปให้ดูแหละ แต่คราวนี้ว่าเขาจะดูว่าจะพูดได้ไหม จะกินได้ไหมก็เลยอยากดู ก็เลยเดี๋ยวจะมาเปิดแผลให้ดู นี่คือวันที่2หลังจากการผ่าตัดนะคะ เป็นแบบนี้ ก็ บวมแต่ไม่บวมมาก บางคนเนี่ย วันที่2ที่3เนี่ยตุยแบบ เป็นคุดเลย แต่นี่อ้อมก็รู้สึกว่าตัวเองยังไม่ค่อย บวมมากเท่าไหร่ ก็บวมสังเกต ก็คือ นี่รอยเย็บ ถามว่า เจ็บไหม สำหรับอ้อมไม่เจ็บ คุณหมอใจดีด้วย ราคาอยู่ที่ปากบนอยู่ที่ราคา 20,000 บาท ถ้าปากล่างด้วยก็ น่าจะอีก 20,000 เนาะ แต่ว่าไม่ได้ทำคุณหมอให้ทำแค่ปากบน ก็โชคดีก็ได้ทำแต่ปากบนอย่างเดียวค่ะ ก็พูดได้ไหม แต่ ก็เนี่ยพูดได้ กินได้ไหมก็ กินได้นะ ไม่เป็นอุปสรรคต่อการกิน แต่ว่า เวลากินก็ค่อยหยอด หยอดเอา คิ้วก็กำลังจะลอก โคตรคัน เอามาให้ดูแล้วนะคะ สำหรับใครที่อยากทำก็สนใจก็ไปทำเลย แล้วแต่ คลินิกศัลยกรรมปากก็มีหลายหมอแล้วกัน ก็ลอง search เน็ตดูแล้วกันนะคะ ว่าจะทำหมอไหน อ๋อ เดี๋ยวเอาไว้ให้หายก่อนจะมารีวิวให้ดู ไปแล้วนะ โอเคนะคะ แค่นี้ก่อน ง่วง กินยาแล้วง่วง ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ขอบคุณ เป็นห่วงกัน แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กันเสมอนะคะ หิว กินเหนียวไก่ดีกว่า ไปกินเหนียวไก่เย็ดแม่มเดี๋ยวมันแหวงได้อีก โอเคนะคะ มาให้ดูแค่นี้ ก็เดี๋ยวยังไงก็ ค่อยมาคุยกันใหม่ สำหรับใครที่อยากทำก็ ทำเลย เจ็บไหม ไม่เจ็บ ชิล เอาแค่ทายาชาอย่างเดียว แล้วก็หมอเขาจะ วาดปาก วาดเสร็จแล้วเขาก็ตัดเนื้อ เห็นเนื้อเนี่ยห้อยติดตรงปากเลย หลุดลงมา เนื้อ แล้วก็พอตัดเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็เลเซอร์ห้ามเลือด พอเลเซอร์เสร็จก็เย็บ แค่นี้เอง ใช้เวลาตัดประมาณไม่ถึงชั่วโมง แป๊บเดียวเอง ตื่นเต้นมากตอนผ่าตัด แต่ว่าคุณหมอใจดีเวอร์ โอเคนะคะ มาให้ดูแล้วแค่นี้ละ ขอตัวก่อนคิดถึงทุกคนนะ เดี๋ยวไว้ว่างๆมาคุยกันใหม่ บ๊ายบาย